มาดูอาชีพเชฟแล้วก็ผู้ช่วยเชฟนะคะว่าเขาคุยอะไรกันบ้างในครัว
เชฟมาถึงก็ใส่เลยนะคะ Alright, we have the busy night ahead. Let's get everything prepped. Did you wash the vegetables? โอเค คืนนี้งานหนักเลย เตรียมของกันเถอะล้างผักหรือยัง แล้ว assistant นะคะ ผู้ช่วยเชฟก็ตอบไปว่า Yes, chef. The basil, lemongrass and kaffir lime leaves are already. Do you want me to chop them now? เรียบร้อยแล้วค่ะเชฟ โหระพาตะไคร้และใบมะกรูดพร้อมแล้วจะให้หั่นเลยไหมคะ แล้วเชฟก็ตอบว่า Yes, chop the lemongrass finely and tear the kaffir lime leaves into small pieces. We need them for the tom yum soup. ใช่หั่นตะไคร้ให้มันละเอียดนะ แล้วก็ฉีกใบมะกรูดให้มันเป็นชิ้นเล็กๆ เราอะต้องการพวกมันเพื่อจะใส่ต้มยำ แล้วผู้ช่วยเชฟนะคะ assistant ก็บอกไปว่า Got it. What about the curry paste? Should I start pounding it in the mortar? เข้าใจแล้วค่ะ แล้วพริกแกงล่ะคะ จะให้โขลกในครกเลยไหมคะ แล้วเชฟก็ตอบว่า Yes, use the pestle to grind the chili, garlic, shallots and shrimp paste. Make sure it's smooth. ใช่ใช้สากบดพริกกระเทียมหอมแดงและกะปิให้ละเอียดนะ สักพักหนึ่งผู้ช่วยนะคะ assistant ก็บอกว่า Done. What's next? เสร็จแล้วค่ะ อะไรต่อดีคะ แล้วเชฟก็บอกว่า Heat the wok over high heat and add some oil. We'll start with the pad thai. ตั้งกระทะให้ร้อนใส่น้ำมันไปนิดหน่อยนะ แล้วเราจะเริ่มทำผัดไทยกัน แล้ว assistant นะคะก็ถามว่า Should I scramble the eggs first or add the tofu first? ให้เจียวไข่ก่อนหรือว่าใส่เต้าหู้ก่อนดีคะ แล้วเชฟก็บอกนะคะว่า Start with the tofu, then push it to the side and scramble the eggs. After that, add the noodles and sauce. เริ่มจากใส่เต้าหู้ก่อนแล้วดันไปข้างๆ จากนั้นค่อยเจียวไข่แล้วค่อยใส่เส้นแล้วก็ซอสทีหลัง ผู้ช่วยเชฟก็ตอบกลับพร้อมทำตามนะคะว่า Got it, chef. The pad thai smells amazing. เอารับทราบแล้วค่ะเชฟ กลิ่นผัดไทยหอมสุดๆเลยค่ะ แล้วเชฟก็ตอบกลับไปว่า That's because of we are using the right balance of tamarind, palm sugar and fish sauce. Alright, let's plate it up. นั่นเป็นเพราะว่าเราใช้สัดส่วนของมะขามเปียกน้ำตาลปี๊บแล้วก็น้ำปลาได้พอดี เอาละจัดใส่จานเลย แล้ว assistant ก็บอกว่า Done. Should I garnish with crushed peanuts and lime wedges? เสร็จแล้วค่ะ ให้โรยถั่วบดกับมะนาวซีกไหมคะ แล้วเชฟก็ตอบว่า Yes, and don't forget the bean sprouts and chives on the side. อ่าใช่ อย่าลืมใส่ถั่วงอกกับกุยช่ายด้วยนะ Assistant ก็ลงมือทำขมักเขม้นแล้วก็บอกว่า All done. The first dish.